แพรจะมารีวิวรถเข็นที่พับแล้วเล็กที่สุดในโลกกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ GB นะคะ หรือ goodbaby ของเยอรมันค่ะ รุ่น Pockit+ All-City นะคะ เดี๋ยวแพรจะมากางให้ทุกคนดูกันค่ะ นี่เห็นไหมว่ากางง่ายมากๆเนาะเดี๋ยวแพรจะมาเล่าฟังก์ชันของเขาให้ฟังกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านล่างเลยเนาะด้านล่างของเขานะคะ ตัวล้อก็จะเป็นล้อเดี่ยวนะทุกคนที่ลื่นมากๆนี่เห็นไหมแล้วก็มีโช้คนะคะทำให้เวลาเข็นที่ขรุขระจะไม่สะเทือนแล้วก็นิ่มมากนะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของสามารถเก็บของกระเป๋าสัมภาระของเราได้นะคะ กระเป๋าถือได้ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่ล็อกล้อเนอะซึ่งจะล็อกง่ายๆมากแค่เราสะกิดเท่านั้นเนาะนี่เลื่อนหรือจะเดินไปแล้วล็อกปุ๊บ ง่ายมากๆ ตัวโครงนะคะเขาจะเป็นอลูมิเนียมทำให้รถเข็นตัวนี้มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 4.7 กิโลเท่านั้น ซึ่งเบามากๆนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเบาะที่นั่งของลูกนะ ที่พาจะบอกว่าผ้ามันนุ่มมาก คือเขาใช้วัสดุดีมากเลย ที่วางขาตรงนี้ก็สามารถพับขึ้นง่ายๆ เพียงแค่บีบตรงนี้เท่านั้นนะ ง่ายมากพับขึ้นพับลง ตัวที่รัดตรงนี้นะคะ ก็สามารถล็อกง่ายมากนะ ปึ๊บ ก็คือล็อกง่ายมากๆนะคะ ถอดออกก็แค่กดตรงนี้ นี่หลุดแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะมีที่เก็บของเล็กๆให้ สามารถใส่ของเบาๆได้นะ เช่นแอลกอฮอล์อย่างนี้ หรือผ้าคลุมให้นมนะคะ ตัวกันฝนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อีกอย่างที่พาจะบอกก็คือตัวที่นั่งตรงนี้นะคะ สามารถปรับเอนได้นะ นี่ โดยที่เรารูดง่ายๆด้านหลังได้เลย ปรับเอนได้แค่นี้เขาจะนอนได้ไม่สุดนะทุกคน ปรับเอนนั่งเอนนอนได้เลย แล้วก็ตัวมือจับตรงนี้เราสามารถจะจับแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะจับแบบแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ตรงปุ่มตรงนี้เขามีไว้เพื่อให้เรากดเพื่อเก็บรถเข็นนะคะ ซึ่งเก็บง่ายมากๆ จึ๊บ นี่พับลงไปนะ แล้วก็พับเข้ามาทุกคน นี่ เห็นไหม เก็บง่ายนิดเดียวนะคะ เบามากๆ แล้วพาก็จะบอกว่าของที่มากับรถเข็นตัวนี้นะ จะมีทั้งสายรัดตรงนี้ไว้สะพายนะคะ ใส่ง่ายๆด้วย เดี๋ยวพาใส่ให้ดูเลย นี่ แล้วก็เราสามารถสะพายอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม มือหนึ่งอุ้มลูกก็ได้ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็สามารถสะพายนี่ได้นะคะ แล้วก็เขามาพร้อมอีกหนึ่งอย่างก็คือกระเป๋าที่พับได้นะ เดี๋ยวพาจะกางให้ดู กระเป๋าคือดีมาก วัสดุดีเช่นกันค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวพาใส่ให้ดูเลยแล้วกัน เห็นไหมว่าเก็บง่ายจริงๆ คือผู้หญิงคนเดียวสามารถทำได้นะทุกคน นี่ เราก็สามารถรูดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีสายสะพายให้ นี่ ง่ายมาก เราสามารถเก็บแบบนี้ได้ในรถนะคะ รถยนต์ของเราก็ได้ หรือว่าถือขึ้นเครื่องของเราก็ได้นะ จะมาบอกถึงความประทับใจตัวนี้ทำไมแพรถึงเลือกใช้รถเข็น GB รุ่นนี้เนาะ เพราะว่าด้วยความที่เราเดินทางบ่อยนะทุกคน จะทั้งขับรถหรือนั่งเครื่องบิน คือตัวนี้สามารถเก็บได้ง่ายจริงๆ ในรถยนต์ก็คือเก็บง่าย เหลือพื้นที่ให้เก็บของได้อีกเยอะเลย ส่วนเครื่องบินเราสามารถถือขึ้นเครื่องได้แบบว่าเป็น carry on ได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ มีไว้รับรองว่าคุ้มนะ จะพาลูกเที่ยวที่ไหนก็พาไปได้ง่ายมากๆเลยเนาะตอนนี้เด็กก็ตื่นแล้วนะจ๊ะ มาไหมคะ มาไหมคะ เอ๊ะ งงง <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะคะแพรฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าแพรจะมารีวิวของใช้สำหรับเด็กตัวไหนอีกนั้นฝากติดตามกันด้วยค่ะ ใช่ไหมคะ เด็กเพิ่งตื่นงงๆนะคะ เห็นไหมว่ารถเข็นน่ะยังเล็กกว่าตัวน้องไพอีกนะ น้องไพสูงกว่าอีก เนอะดีไหมคะ ดีค่ะ very good ไหมลูก โอเคแม่แม่อ่ะ bye bye ค่ะ bye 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 ค่ะทุกคน